สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง นะครับพบกับบ่าวชาครับผม วันนี้บ่าวชาก็จะมา พามา ดูสวนมะขามเทศนะครับพอดีเป็นวันหยุดก็เลยมา ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่ามะขามเทศสีชมพูในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่กำลังจะมีดอกออกผลเป็นต้นเดือนตุลาคมนะครับก็ประมาณ ปลายเดือนตุลาคมนะครับเขาก็จะออกดอกให้เราเห็นนะครับตอนนี้ก็เป็นการอยู่ในช่วงของฤดูฝน นะครับฤดูฝนแล้วก็ฝนยัง เพิ่งผ่านไปน้ำก็เลยขังอยู่ในพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ครับตอนนี้ก็มาตัดหญ้าต้นมะขามเทศนะครับมะขามเทศก็อายุได้ประมาณ1 ปีกับอีก4 เดือนนะครับซึ่งปลูกได้1 ปีกับอีก4 เดือนก็เมื่อ8 เดือนที่แล้วนะครับก็ได้ทานผลผลิตไปแล้วเป็นมะขามเทศสีชมพูนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับแบ่งปันมากมายนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของการเริ่มปลูกในปีแรกนะครับปีนี้เป็นระยะเป็นประมาณเข้าสู่ปีที่2นะครับก็คือประมาณปีครึ่งนะครับปีครึ่งหรือปี4 เดือน นะครับมะขามเทศก็เริ่มเติบโตนะครับเพราะเขาได้น้ำจาก น้ำฝนที่ตกลงมานะครับ น้ำฝนที่ตกลงมาก็จะขังอยู่ตามไร่นะครับตอนนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาที่ ปลูกมะขามเทศนะครับมะขามเทศก็เมื่อได้น้ำของเขาก็จะมีต้นที่โตลำต้นที่โตนะครับความสูงเดี๋ยวนี้ก็ 2-3 เมตรนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ฝนชุกแล้วก็เตรียมที่จะ ผลิดอกออกผลนะครับก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ต้นนี้อย่างต้นนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับก็คือ ฝนตกมีลมพายุนะครับพุ่มที่หนาเกินไปนะครับก็จะต้านลมนะครับทำให้ต้นมะขามเทศของเรา เอ็นเอียงหรือว่าโค่นล้มได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วง ถ้าเห็นว่ามะขามเทศนะครับทรงพุ่มหนาเกินไปนะครับช่วงหลังเก็บผลผลิตนะครับก็ควรจะตัดแต่งกิ่งให้บาง นะครับให้บาง เพื่อไม่ให้ต้านลมนะครับวันนี้ก็มาใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยก็จะใส่ รอบๆโคนต้นนะครับนี่ ก็มีใส่ปุ๋ยรอบๆโคนต้นนะครับจะไม่ให้เข้าไปถึง ติดกับต้นโคนต้นนะครับเพราะว่าจะทำให้ อาการเน่าเปื่อยเกิดขึ้นนะครับก็อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับช่วงนี้ก็เขากำลังจะผลิดอกนะครับสวนมะขามเทศของผมต้นนี้จะยังเล็กกว่าเพื่อนนะครับเพราะเป็นการปลูกทดแทนต้นที่เขามีปัญหาเรื่องรากเน่านะครับในครั้งก่อนที่ปลูกพร้อมกันนะครับก็ต้นนี้นำมาปลูกทดแทน ก็จะ เจริญเติบโตนะครับตอนนี้ในพื้นที่ก็ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ นี่ตอนนี้ก็ยังมีน้ำขังยังเดินเหยียบต้นน้ำให้ดูอยู่นะครับเหยียบน้ำให้ดูอยู่ ก็ เพื่อนๆก็พยายามระบายน้ำออกจากสวนมะขามเทศนะครับอย่าให้ขังมากนะครับก็ขังแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ นี่ครับเขากำลังจะเริ่มออกดอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้มองเห็นตาดอกของเขาแล้วครับตาดอกแล้วนะครับ นี่ตาดอกของมะขามเทศกำลังเริ่มติดแล้ว นี่ครับกำลังเริ่มติดดอก ตาดอกเริ่มติดดอกให้เห็นแล้วครับเพื่อนๆก็ประมาณปลายเดือน ตุลานะครับ ดอกของเขาก็จะเริ่มออกพฤศจิกาก็เริ่มออกนะครับ ก็ประมาณ กุมภามีนาก็ประมาณเก็บผลผลิตนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาดูสวนมะขามเทศนะครับ ก็ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ